ก็โอเคนะวันนี้นะมาลงกล้องกันนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ ปี16นะครับเนาะพิมพ์ฐานเตี้ยเข่ากว้างนะครับเนาะออกวัดช้างเผือกนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ดูนะครับเนาะธรรมชาติของเนี่ยนะครับพระหล่อโบราณนะครับเนาะนะครับ ปี16นะครับเนาะ ก็สมอายุนะครับเห็นไหมครับ สร้างแบบหล่อโบราณนะพี่นะ ขี้บงขี้เบ้าอะไรก็ถึงยุคนั่นแหละเห็นไหมครับ นี่ครับเคิร์ฟตะกันต่างๆนะพี่นะ นี่เนาะพี่นะ แล้วก็เช่นเคยนะครับเนาะพระหล่อโบราณก็นะครับตะไบนะครับ ตะไบ16นะครับเนี่ยนะ ก็ข่าวให้ถึงยุคนะครับพี่ นี่นะครับผม นี่นะครับ พระทบนี่ก็เป็นเกจิอาจารย์ที่เก่งมากๆรุ่นหนึ่งนะครับเนาะสาย คงกระพันชาตรีนะครับเนาะท่านเด่นทางนั้นมากๆนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้ท่านปลุกเสก2 วัน 2 คืนนะครับที่วัดช้างเผือกนะครับ นี่เนาะคุณพี่นะครับนะก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ทั้งทางเฟซนะเพื่อนพี่แล้วก็ทางช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ